ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับช่อง MRPEEZ นะครับ วันนี้เราจะมา เล่นในด่าน Los Angeles ให้ดูกันนะครับ ว่าเล่นยังไงลายวิ่งแบบไหนนะครับ ก็ รถที่จะใช้นะครับเป็น SISO นะครับ แล้วก็สัตว์เลี้ยงต้นเกมนะครับผมก็ จะเป็นยังไงครับ เราไปดูในเกมกันเลย โอเคครับผมเรามาดูในด่าน Los Angeles กันนะครับ ก็ลายที่เล่นนะครับ ออกตัวมาเป็น sideway นะครับ แล้วก็ sideway อีกรอบครับ ตรงนี้ก็ทำ WCWW เรียง boost มาครับ แล้วก็ CWW กลางอากาศนะครับ ตรงนี้ก็เลี้ยง boost ลงมานะครับ แล้วก็ WCWW ไปครับ เป็น Heavy Brake Super Overdrift นะครับ แล้วก็ต่อ boost มาตรงนี้ครับ Heavy Brake ครับ WCWW ไป เหินให้ดีนะครับ ตรงนี้ก็เลี้ยง boost ลงมาครับ แล้วก็ครับ WCWW นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ Quick Turn เลี้ยง boost ต่อ boost มา แล้วก็ทำ CWW ตรงนี้ครับ เพื่อที่จะเลี้ยง boost มานะครับ แล้วก็เข้าสู่รอบที่ 2 ครับผม ก็ลายเล่นก็เหมือนเดิมครับ แต่ว่าจะเปลี่ยนตรงนี้เป็น CWW แทนครับ แล้วก็ตัดเบรกครับผม CWW กลางอากาศ แล้วก็เลี้ยง boost ลงมาตรงนี้ครับผม แล้วก็ Heavy Brake นะครับ WCWW ครับผม นี่ก็เหมือนกันครับ ก็ต่อ boost ไป นี่ก็ Heavy Brake WCWW นะครับ แล้วก็เหินให้ดีครับ เก็บได้ speed เล็กน้อย แล้วก็เลี้ยง boost มาครับ แล้วก็ WCWW ไป อันนี้ก็เหมือนเดิมครับ เลี้ยง boost ลงมา แล้วก็ CWW ครับ ตรงนี้ก็ Quick Turn ต่อ boost ไปครับ แล้วก็เข้าเส้นชัยครับ ก็ได้เวลา 1 นาที 27 วินาทีนะครับผมก็ ลายนี้ก็ลองไปเล่นกันดูนะครับ ก็ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ